แจ็คสัน หวังเผยเรื่องเงินบริจาค 3.4 ล้าน ช่วยแผ่นดินไหว ไม่ใช่เรื่องที่ต้องอวด คุยเรื่องอื่นดีกว่า จากกรณีที่แจ็คสัน หวัง ศิลปินชื่อดังจากวง GOT7 ซึ่งมีความผูกพันกับแฟนๆชาวไทย แต่มาร่วมงานที่ไทยอยู่บ่อยครั้ง ได้ติดต่อประสานมาที่หนุ่มกรรชัย มอบเงินจำนวน 100,000 ดอลลาร์สหรัฐประมาณ 3 ล้านกว่าบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติเหตุแผ่นดินไหวในพม่า เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งผลกระทบมาถึงประเทศไทย มีผู้ได้รับผลกระทบจำนวนมาก หนุ่มกรรชัยจึงขอเป็นตัวแทนคนไทย ขอบคุณแจ็คสัน หวัง ที่หยิบยื่นน้ำใจช่วยเหลือกันในวันที่ยากลำบาก ขอบคุณแทนคนไทยทุกคน พร้อมเป็นตัวกลางในการประสานและกระจายเงินก้อนนี้ออกไปเป็น 3 ส่วน ให้กับ 3 มูลนิธิได้แก่ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ 1,160,000 บาท มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก 1,160,000 บาท มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ 180,819 บาท โดยโอนเงินเข้าที่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ 3,400,819 บาท เพื่อง่ายต่อการบริหารจัดการ และทางมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ได้ส่งต่อให้กับ 2 มูลนิธิเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดแจ็คสัน หวังได้เดินทางมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง ผู้สื่อข่าวจึงได้ถามถึงประเด็นดังกล่าว ซึ่งแจ็คสัน หวังกล่าวว่า พูดตามตรงว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาพูดถึง ส่วนตัวคิดว่าเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ ไม่ใช่เรื่องที่จะมาอวด หรือป่าวประกาศให้ใครๆรับรู้ ก่อนจะปิดท้ายว่าเราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า